สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ นี่คือแบบนะเดี๋ยวโค้ชแพมจะสัมภาษณ์น้องคนนี้นะคะ แบบว่าเรียนปริญญาตรีสี่ปีตอนนั้นก็กะว่าจะไปเป็นไปรับราชการ อันนี้อันนี้อดีตผอ.กองการศึกษาเนาะแล้วก็น้องคนนี้ค่ะทุกคนนะคะ
ใช่ <chuckles>
ตอนนั้นก็คือตอนจบครูมาสาขาอะไร
ใช่ค่ะ อ่า วิทยาศาสตร์เคมี
อ๋อเคมีครูเคมีตอนแรกก็ได้ถามว่าเราจบเคมีมาแล้วเราเราจะไปสอบครูไหมจ๊ะหนู
ตอนแรก หนูว่าจะไปสอบ
หนูจะว่าจะไปสอบแต่พอเจอโค้ชแพมเรียนตั้งแต่คอร์สทองห้านาทีรุ่นสามรุ่นสี่แล้วก็ private อ่าไม่ทราบว่าน้องจะไปเรียนครูไหมฮะจะไปสอบครูไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออเมื่อสักครู่บอกโค้ชว่ายังไงนะคะ
<chuckles> เสียดายตังค่าเทอมที่ไปเรียน
เสียอ๋อเหรอเสียดายตังค่าเทอมที่ไปเรียนปริญญาตรีสี่ปีนะทุกคนเพราะว่าอะไรตอนนั้นคือเหมือนเราต้องไปสอบแล้วก็ต้องไปเรียนคือแบบใช้เวลาการเรียนตั้งสี่ปี
<chuckles> ใช่ค่ะ
จริงๆถามว่าการเรียนดีไหมถ้าคุณชอบดีค่ะแต่ว่าเรียนเทรดเป็นไงบ้าง
ดี ดี ดีกว่าค่ะเพราะว่า
ดีกว่าเพราะว่าเรียนไปด้วยหาเงินไปด้วย
ใช่ค่ะ
มันเหมือนแบบเออเห็นผลเลยเพราะ
ใช่ค่ะเหมือนเรียนปุ๊บเห็นผลวันนั้นปั๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียนพุทธเห็นผลแบบนั้นปั๊บก็คืออ่านกราฟรู้จุดเข้า
ใช่
รู้เทคนิค
ใช่
แล้วก็ยิ่งรู้แบบเออโค้ชไม่มาไลฟ์หนูก็ทำเงินได้เออมันฟินตรงนี้มันฟินตรงนี้เพราะเรามีวิชาเราก็จะหาเงินได้กับทุกคนดังนั้นทุกวิชาที่เราเรียนค่ะเพื่อการหาเงินแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเราชอบเราก็ศึกษาเรื่องนั้นแล้วก็ไปให้สุดเก่งให้มันให้ทุกแบบสุดยอดแล้วคุณจะสามารถหาเงินกับมันได้ถ้าคุณชอบนะคะในเนื้องานของคุณคุณก็สามารถทำได้และให้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญให้เงินมันมากและนี่คือวิชาการเทรดวิชาการเทรดก็คือเรียนรู้กราฟ
ใช่
ศึกษาจุดเข้าแล้วก็การตัดสินใจที่สำคัญถ้าไม่ใช่ต้องมีมีแบบมีแบบขาดทุนน้อยไหมเหมือนโค้ชบอกไหม
มีค่ะ ยอมน้อย
ยอมน้อยแล้วทำหนูทำกำไรคืนได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำกำไรคืนได้และพอร์ตก็โตขึ้น
ใช่
และได้กำไรมากขึ้นได้ได้ของขวัญให้ตัวเองหรือยังตั้งแต่เทรดมาได้ของขวัญตัวเองหรือยัง มีซื้อให้ตัวเองอะไรบ้าง
ส่วนมากจะเป็นให้ลูกค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
อ๋อซื้อให้ลูกอ๋อมีลูกแล้วเหรอ
มีแล้วค่ะ
อ๋อ นึกว่าเป็นสาวอยู่ซื้อของขวัญให้ลูกซื้อของเล่นให้ลูกหรือซื้ออะไรให้ลูก
ของเล่นอะไร
ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าลืมซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยเนาะโอเคนะคะนี่คือนะคะสำหรับน้องๆนะคะใครที่สนใจในเรื่องของการเทรดก็แบบก็ต้องบอกว่ามันต้องเรียนรู้เนาะน้องน้องปุ้ยคือแบบมันต้องเรียนรู้แล้วก็จริงๆน้องปุ้ยเรียนแค่สี่เดือนแต่สามารถหาเงินได้อะแอบกระซิบนิดนึงหนูได้วันละเท่าไหร่
อ่า ถ้าต่อวันก็จะประมาณ สี่ห้าร้อย เหรียญได้
สี่ห้าร้อยเหรียญสี่ห้าร้อยเหรียญก็ประมาณสักหมื่นกว่าดอลเอ้ยหมื่นบาทหมื่นบาทสี่ห้าสี่ห้าร้อยดอลลาร์โอเคไหมคะประมาณสักสี่หมื่นสี่หมื่นห้าโอเคไหมคะหมื่นสี่หมื่นห้าพันบาทคราวนี้แต่ถ้าเรารับปริญรับรับเงินเดือนละหนูหนึ่งเดือนได้
หมื่นห้า ค่ะ
หนึ่งเดือนได้หมื่นห้า
<chuckles>
นี่คือความต่างของการเป็นเทรดเดอร์แต่ว่าที่สำคัญต้องมีความรู้เนาะปุ้ยเนาะต้องมีความรู้คุณถึงจะทำเงินได้ถ้าไม่มีความรู้ก็ไกลนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนนะศึกษาหาความรู้ก่อนนะคะการที่จะเป็นเทรดเดอร์จ้าโอเคบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ใช่